ครับ
มาแล
ผมประกาศไป้แล้วว่าหัวคำนะครับหัวหน้ากองสิริชัย
ว สามงานจุกๆมื้อนี้
ลองเพลงให้พี่น้องฟังพร้อมกับจะมอบรางวัลนะครับจาก M150 เป็นทองคำมูลค่า 5,000 บาทนะครับเอา
ไอ้บอยว่าแต่งหน้าตั้งแต่10 โมงเช้าพะนะ
ให้หัวหน้าบอยเป็นผู้จบแล้วก็เป็นผู้มอบรางวัลให้นะครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ
สามงาน สู้คัก
ทองคำมูลค่า 5,000 บาทจาก M150 รางวัลแรกจะเป็นของใคร
ระยะทาง ก็ไกลเติบอยู่ อันนี้งานที่สามแล้ว
นะ
<laughs> บอกซุมื้อหังบ่มีซื้อแล้วจักเที่ย
เอาพี่น้องครับรุ่นครับกฎกติกามีอยู่ว่าต้องแจกเฉพาะคนที่อยู่ในงาน
เอาหันเกิดว่า
ซื้อกินไปนะที่แบบอยากได้ทองน้ำเขานะในแกกี้นะ
เท่านั้นแหละครับบ่ให้เป็นตัวแทนก็คือเป็นสื่อของไปของมันนะครับเป็นผัวเป็นเมียรักแท้กันก็ได้
บ่แน่เด้หังเกิดว่าเราส่งซุมื้อซุมื้อมันอาจสิมีชื่อ
คนซ้ำกัน จบไหม
แมนครับ
เลาจั่งซี้แหม
รางวัล
แต่มันแล้วแต่ดวงจริง
ประกาศ
แรกเป็นของคุณ
นะถ้าบางคนก็แบบฝาหนึ่งแล้วก็ได้
เออ
คนละคนกินเป็นแพ็ค
<laughs>
แบบว่าแกะฝาแล้วก็ให้พูดกินแหม่
โอ้ยหนังสือท่านสมัยมาก
กินจนตาแข็งติ
ผู้โชคดีได้แก่คุณกันวรัตน์โพ
อา
จานศรีนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้คนแบบหลายเลยเพราะว่าวันนี้งานชมฟรีเป็นงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
0855972021 ป้าจะไปจอบเอาแล้วกัน
ของทางคณะเจ้าภาพ เพิ่นเปิดให้ชมฟรีแล้วก็
เชิญบนเวทีเลยนะครับ
บ่มีหมอลำใหญ่มาโดนเติบพะนะ
มาแล้วนะครับรางวัลแรกนะครับรางวัลที่สองทองคำมูลค่า 5,000 บาทจาก M150 จะเป็นของใคร พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น นะ เอาส่งสีฟ้าดิเอาลองเลือกพี่น้องคำรุ่นทองคำมูลค่า 5,000 บาทจาก M150 เป็นของคุณ
นาย
ชื่อบ้านหยัง
พิพัฒน์คำ
อยู่ใน
อันนี้เป็นบ้านตำบล
มัตตศิลานะครับนายพิพัฒน์คำมัตตศิลาครับผม 0970178311ขอเรียนเชิญครับ
วัดอิหยังผลๆนี่ล่ะ บ้านโคก
ยกมือ
หยังนี่ล่ะ
ยกมือนะครับ
โคกซื่อๆบ่ บ้านอิหยัง
เอาแน่ลูกพี่ลงจะลูก
ชื่อบ้าน
นับมึงว่าสามมาบ่ว่านี่เขาแจกผู้อื่นเอง
เออ บ้านโคกสง่า
คนเดียวสามเที่ยว
มานะครับได้แล้วสองท่านสองรางวัลนะครับ
เออมันมีแต่โคก
รางวัลที่สามทองคำมูลค่า 5,000บาทจาก M150 จะเป็นของใคร
ได้กินข้าวไปบุ
อีหลายยอกจังเลยในยอกเนี่ย ปัดเอาอันซุ้มพลังขึ้นมาเลย
ชานางอินทรสอนนี่คนมีซื้อเจ้าอีกได้จังแล้ว
ไปสิไปกินมาได้แสน
เอาแฟนเพลงแบบว่าอยากให้ได้นะ
เขียนชื่อเจ้าใส่จั่งซี้บ่
เอาไปลองรุ่นน้ำกันนะครับทองคำมูลค่า
เจ้าก็ลุกขึ้น
5,000 บาทจาก M150
แล้วก็ให้เขาเอามาป้อนใส่นี่
จะเป็นของใคร
กดให้โดลีขึ้นไปเลยไป
เออ
สามท่านที่จะได้รับทองคำมูลค่า
แล้วแต่สิขึ้นบ่ขึ้นจังขึ้นเอง
เออ <laughs> ไอ้บอยก็สิว่าอันขึ้นมาหยังยังบ่ฮอดเพลงติ
5,000 บาท
<laughs>
ผู้เก่า
ฮะ
นายพิพัฒน์ธรรมตศิลา
เอา
ไม่ได้หลายแท้
แสดงว่าต้องจบไหม
ต้องยกไหมครับ
ถามเราในว่าส่งจากฝา
แสดงว่าเพิ่นส่งหลาย
เดี๋ยวเรามาหน่อย
อ๋อ
สองมือเลยดิ
จำกัดสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์งี้เหรออ๋อ
เมื่อวานจับซื้อให ยายเดียวได้สามเที่ย
ป้าเราคือ
ก็ได้จับ
กะสิมานโพด
ดวงก็ดี
คอยโกง
จับขึ้นสามเที่ยกันซื้อเหล้าสามเที่ย
คันเกิดว่าบ่มีกติกาแบบซ้ำแล้วจับใหม่เนี่ยเราก็ได้เบิดผู้เดียว
จะเป็นของ
ส่งแค่ฝาเดียวดีกว่าไหมอะ
จันฝัน
ฮะ
แบบว่า เขาส่งหลายฝา
แล้วก็ส่งหลาย ๆ ชื่อไง ในครอบครัว
นายจวงจันทร์
ฝันสลาย
ชุมชนปันสลายมา
กสิฝันสลายเวลา
ฝันสลาย
เด็กชายจวง ไอ้เต้าจวง
แต่คือก็บ่เป็นมงคลแล้ว
ฉันไปเปลี่ยนแล้วดวงจันทร์ฝันเป็นจริงมันบ่ยอมเปลี่ยน
ฟันสลายพะนะ
อ่า
ฝันเป็นจริง
เออฉันที่เปลี่ยนเป็นฝันเป็นจริง
เอาให้
มันจะเป็นยังจังเฮงจังเฮงจริงนะ
บัดนี้มันเปลี่ยนมาได้ดิ
มาได้ฉันแหม
เปลี่ยนยากเด้
ยาก มันไม่อนุมัติยอมไม่ได้
หาตักซื้อตัวผิวหวาน
ว่าเป็นจริงกับเพียเลยบ้านนี้มันเปลี่ยนมาได้นะ
เออ
ยืมมาจกได้บ่ ลายืมมาจกให้นั่นเลย
เอาพี่น้องครับฝากไว้ข้างในนะครับพี่น้องไปเบิ่งหมอลำก็จะเป็นประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อีสานนครศรีแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยสามารถเอาฝาเอ็มร้อยนะครับพ่อขนไปจากบ้าน
เนียงแหวนแป๊บ
ซื้ออยู่หน้างานนะครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็หยอดลงไปในกระปุกแบบนี้
แต่งหน้าแต่โดนไปค่ะ
กันเลย
อุ้ยหนานี่คือ
หน้านี่แต่มื้อเช้า
10 โมงเช้าหัวหน้าว่า สามงาน
เป็นโชค ชั้นที่สองเพื่อจะไป
มื้อหนึงนี่ เคยไปสูงสุดเกินสามงานบ่
นะครับ
นับอีกเที่ยหนึงก็คือแป้งหลุดเลย
ขอเรียนเชิญ
แวนกันพ่อ
เออ
เอาลงมาทัน
เออ
นะ
แต่สิโยนไปใส่แหม่
อะไร
บอถือแวนเป็นพ่อนะ
มือขึ้นนี่เปิดแล้ว มันบ่ขึ้นสัญญาณเนี่ยนั่นก็มันสิบ่ทันนั่น คือเราก็ต้องปิดไว้เพราะว่าเขาลงมาถอดอันนี้บ่แต่ว่าเขาพอเปิดไว้แล้วมันบ่ขึ้นสัญญาณแหม
แต่ถามอาจารย์เบียร์แล้ว เราบอกว่า3 วีพะนะ
อิหยังก่อน
เราบอกว่า3 วีจะขึ้นไป มันจะกระตกใจ
กดแชร์นั่นบ่
ไม่อยู่ตรง
อยู่ตีสิลอง
ค่อย
อยู่ข้างล่าง อย่าว่า
ถามมาดูเรามาตลาด
ร้องเพลงอีหยัง ลิปซิงค์สิให้สอนลิปซิงค์เอาอะสิติ
แม่ซอลิปซิง
อ๋อผู้โชคดี
บ่มาอากาศจังซี่เลย
ท่านประยุทธ์
มันเฮ็ดให้มีแต่อยากนอน
ขอแสดงความยินดีกับผู้
ก็ยังว่าฤดูการตกฉากเขามาแล้ว
เจ้าก็นอนอยู่หั่นติ
คอยกับพี่กุ้งเลยโยมให้แม่
<laughs>
ฉันว่าแล้ว
แต่คุณแม่มาสอง
แม่แม่เข้ามาตกใจเลย
มาสนีพอบอก
เออสองคน
ฉันบอกว่าผู้ชายมา วันเกิดแม่ข่อยก็ยังบ่ได้โพสต์รูปเลยนี่
เออ
ข่อยยากส่ำใดมื้อนี้
แม่มา แม่นึกว่าเบาๆเนาะ
สิมาเบาอีหยัง ข่อยบอกว่าซื้อใหม่ก็บ่ยอมซื้อ
เออ
อ่ะ ไปค้นอยู่บ้าน อ่ะ ไปหารถ รถก็เลยไปยืมนั่นน่ะ ไปยืมเขาเจ้ามาน่ะ
ไม่รู้ว่าที่นู่นเขามีคนช่วยยกหรือเปล่า แม่บอก
บ่ ข่อยสิเอาฮาวเข้าไป ข่อยสิเอาเสื้อผ้าเข้าไปใส่เลยห้องน่ะ เสียดายบ่น่าบิวเลย
บอก ท้องโป่งติ เส้นใหญ่
สลึงโป่งบ่
เอา เอาเว้าอยู่นี่ มื้อนี้วันเกิดแม่เจ้าติ
แม่ข่อยต้องว่าบ่ได้โพสต์เลย
สามงาน
ลาวเข้าใจอยู่ดอก
เออ
มื้ออื่นข่อยสิตั้งไปหาลาว
ของเฮานะครับ ระเบียบวาทะศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำ
อยากงาน
แล้วก็
ใครอยู่ไม่ได้นอน กำลังฟังลำเรื่องแรงหลักแรง
ข่อยหลับมานำทางได้มา
ใส่ขอเสียงพี่น้องผู้สีฟังลำสอดแจ้ง
โอ้ 60 กิโลไกลเติบอยู่
ใครอยู่ห้องบ่นอนเพียนอน
บ่ให้เมือเด้อ แต่หมอลำบ่จบเรื่องบ่ให้เมือ บอยศิริชัยสิอยู่นำพี่นำน้องจนตลอดสอดแจ้ง
จะเฮ็ด อยากนอนก่อน
พิเศษจากทางคณะเจ้าภาพ
มีอาเจ้า
นะฮะ ให้โอกาสกับศิลปินท่านนี้ครับ ศิลปินสาวจากเมืองขอนแก่น มามอบความสุขให้กับพี่น้อง
ใหม่ด้วยค่ะ
มาฉลองบุญให้กับท่าน
มาสิเริ่มใหม่
เสียงปรบมือ
บิวตี้ก็เลยสิได้ร้องอีหลี
ศิลปินหมอลำสาวจากเมืองขอนแก่น คุณแอน อรดีครับ
ป๊าด มื้อนี้ได้เป็นคุณเด้อ ซุมื้อเป็นน้อง มื้อนี้เป็นคุณค่ะ ระวังเหยียบผ้าอันนี้เด้อ
เนี่ย
เอาสู่เขา
ต้องเปิดปิดไหม
เออ อะไรคะ ครับ ผู้ระวังเหยียบผ้า ผ้า ผ้า